ขอสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับตะแก่อยู่กับทีวีนะ มาพบกับผมอีกแล้วนั่นเองนะ วันนี้มาอยู่กับ การสอนเอ่อ เอ่อเอ่ออะไรวะ <laughs> สอนการเปลี่ยนเวอร์ชัน Unturned นะครับ จากเวอร์ชันปกติอย่างนี้นะ ให้กลายเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เปิดไหนๆก็เปิดมาแล้วนะครับ ขอฝากกลุ่มด้วยนะครับ กลุ่ม กลุ่ม Unturned นะครับ เป็นกลุ่ม Unturned โดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ ตอนแรกเป็นเซิร์ฟของ Unturned นะครับ แต่เป็นของเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันปกตินะครับ แต่ว่า พี่แกมเนี่ยเขาได้ เออเออแป๊บหนึ่งดีแป๊บ แป๊บหนึ่ง ขออธิบายก่อนนะ คือพี่แกมเนี่ย เออ คนนี้นะ เขาได้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน ศูนย์ เอ้ย เออ สามจุดศูนย์ แล้วนะครับ แล้วก็ ต้องโหลด map พี ไอ ลง map ด้วยนะครับ ก็เหมือน mod นั่นนะครับ เหมือน mod ที่ผมสอนลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ พี ไอ นะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วเอาไปไว้ใน map ของเกม Unturned นะครับ เหมือน mod นั่นแหละครับ เป็น mod เลย แต่ว่า เป็น map เป็น map เหมือน ยังไงอะ เหมือนเซิร์ฟ Unturned อันเก่าอะครับ นะ แต่ว่าให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ขึ้นไปครับ แล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ฝาก อันนี้ก็ฝาก ฝากยังไงอะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดเข้ากลุ่มมานะครับ มีอะไรสอบถามได้ครับ เรื่องนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟยังไม่เปิดนะครับ ผม สามจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าพี่แกมเขา แก้ไขเรื่องบอสอยู่นะครับ นี่ครับบอส ผมเป็นคนเอ่อลงคลิปเองครับ เพราะอันนี้ผมเจอบอสครับ ของบอสใน Unturned นะครับ เป็นซอมบี้ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วถึก แล้วก็พอฆ่าได้แล้วมันได้ของดีอยู่ครับ ของดีมากๆ แล้วนายคนนี้ครับ เขามาขอไว้ครับ ครับ มา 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 เออ โอ้ เห็นแล้วนะว่าบอสนี่ตัวเท่าควายเลยนะครับ จากว่าซอมบี้ปกตินะครับ สองเท่านะครับ แล้วมีเลือดเยอะอยู่นะครับ ถ้าใช้มีดแทงอะไรนี่อาจจะแทงหลายรอบนะ อันนี้ใช้ปืนนะครับ นี่ครับ นายคนนี้เขามาขอไว้ครับ เฮ้ย โหลดไง สามจุดศูนย์ นะ ไม่ได้โหลดหรอกครับ เราแค่เปลี่ยนเวอร์ชั่นเฉยๆนะครับ ชั่วคราวครับ เอ่อ พี่แกมนะครับ อันนี้เป็นแอดใหญ่นะครับ ก็ลองมาก็เป็น พี่แคนนะครับ นี่คนนี้เลยนะครับ เป็น แอดลองมานะครับเพราะไม่มีใครใหญ่ไปกว่านี้ครับเป็นทีมงานก็คือพวกผมนั่นเองนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ จาก Unturned ปกติเป็นเวอร์ชัน Unturned สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ง่ายๆครับ เข้ามาใน Steam ครับแล้วมาที่คลังครับแล้วมาที่ตัวเกมของมันนะครับแล้วกดคลิกขวาที่ Unturned ครับ เลือกกดคำว่าคุณสมบัติครับ แล้วก็มามันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับเรามาที่คำว่า beta ครับ แล้วเราก็มันจะมีให้ใส่ รหัสการเข้าถึง beta เพื่อปลดล็อก beta ส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมมีรหัสมันอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก๊อปไว้ครับ แล้วใส่ไว้ใต้คลิปครับสำหรับลิงก์เอ่อ ลิงก์กลุ่มนี้นะ เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับนะ แล้วก๊อปใส่ลงไปครับ แล้วก็คลิกคำว่าตรวจสอบรหัสนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนเวอร์ชันเป็น ศูนย์จุดสาม ครั้งแรกนะครับ ให้กดครับ นะครับแล้วมันจะขึ้นว่ารหัส เข้า beta ส่วนตัว preview สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็คลิกมาตรงนี้ครับ ข้างบนครับ เลือกรายการ beta ของคุณ ต้องการเข้าร่วม เลือกรายการ beta ที่คุณต้องการเข้าร่วมอ่าครับ แล้วคลิกตรงนี้ครับ แล้วมาที่ preview วันนี้ครับ ครับ มันก็จะเปลี่ยนให้ครับ พอเรากดปิดไป อยู่ในคิวอัปเดตครับ ก็ทำให้มันอัปเดตให้ได้นะ วิธีใดก็ได้นะ ถ้าแม่งอัปเดตอะ อัปเดตดีเฮีย อัปเดตนะครับ พอเราอัปเดตเสร็จเนี่ย มันจะกลายเป็น สามจุดศูนย์ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ เออ มันจะเป็น สามจุดสี่จุดเก้าจุดศูนย์ ทันทีเลยนะ เป็น ตอนแรกมันเป็น สามจุดศูนย์ ใช่ไหม แล้วมันก็จะเพิ่มเวอร์ชันมาเรื่อยๆ เมื่อมีการอัปเดต อัปเดตนะ ว่าเขียนขอตั้งชื่อคลิปว่ายังไงเกี่ยวอะ สามจุดศูนย์ ขึ้นไปก็แล้วกันนะ พออย่างเงี้ย พอเราโหลดเสร็จแล้ว สามจุด เอ้ย อยากเปลี่ยนมาเล่นของเวอร์ชันเดิมครับ ก็ไม่ยากครับ เข้ามา beta เหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยน ให้ เลือกรายการมันเนี่ย เป็นไม่มีครับ แค่นั้น แล้วกดปิดไปครับ เท่านั้นแหละ คุณก็จะได้เล่นใหม่ครับ ไม่ต้องใส่รหัสด้วยนะครับ ใส่รหัสแค่ครั้งเดียวอะ ครั้งแรกนะครับ แค่นั้นนะครับ จบ อ้าว เชี่ย คุณมาเปลี่ยนอะไรตรงนี้วะ ฮะ เฮ้ย เชี่ยจะใส่ทำไมนะครับ นี่ครับ เราเปลี่ยนเป็นปกติ เป็นเวอร์ชันปกติใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ preview แค่นี้ครับ โอเค กดปิดไปแค่นี้ ครับ ง่ายครับ ไม่ยาก สำหรับวันนี้นะครับ การสอนเปลี่ยนเวอร์ชัน Unturned นะครับ ได้จบลงแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ แล้วก็ขออย่าลืมครับ กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ